เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากิจกรรมร้านค้าพเนจรกรงเล็บมังกรนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเหมาตู้จะเสียทั้งหมดกี่คูปอง หรือว่าถ้าคุณสุ่มไม่เหมาตู้เนี่ยจะสุ่มไปทั้งหมดเสียไปทั้งหมดกี่คูปองนะครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับโอเคสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กันยาถึงวันที่ 26 กันยายนศกนี้นั่นเองนะครับไม่ใช่ศกหน้าศกนี้ <laughs> โอเคถ้าทุกคนต้องการให้แดงกิจกรรมนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับโดยกิจกรรมนะครับก็จะเป็นรูปแบบของการสุ่มตู้นะครับโดยของรางวัลนะครับจะมีดังนี้เลยชิ้นส่วน rune นะครับกล่องชิ้นส่วน rune 2 อันนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์วิ่งนะครับไม่ถาวรนะเป็น 20 วันนะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะครับแล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงนะครับ10 อันนะครับแล้วก็อิโมจิแอซิดจากแจ้งแล้วก็อิโมจิซูก้านะฮะแล้วก็พวก skin Darwin Secret Investigation เอลังดอนะฮะแล้วก็มี skin เซงกวินโรกควินเลนด้วยครับแล้วก็ skin ก็ได้ออฟลาร์เอมิลี่เนเธอร์เอมิลี่เซฟิสนะครับเนเธอร์เอมิสรีเซฟิสนะครับแล้วก็ skin สุด rare นะครับเอมิราดโกลเด้นครอล ออยนั่นเองนะครับ RE นะครับผมรู้สึกว่า ในการสุ่มเนี่ย ถ้าสมมติมันมีการสุ่มทั้งหมด 12 ครั้งนะครับคุณจะได้ทั้งหมด 3 skin ก็คือได้ถ้าสมมติคุณแบบว่าดวงซวยสุดเลยคุณจะได้การสุ่มครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 แล้วก็ครั้งที่ 12 นะครับผมก็ทำการคิดได้หมดแล้วนะครับว่ามันต้องเสียทั้งหมดกี่คูปองนะครับเดี๋ยวไปที่เครื่องคิดเลขของผมเลย let's go นี่ครับผมก็ทำการคิดไปแล้วนะครับบวกเลขหมดแล้วอันนี้คือครั้งสมมติคุณสุ่มได้ครั้งที่ 10 นะครับคุณจะต้องเสียไปทั้งหมด 452 คูปองนะครับสุ่มครั้งที่ 11ครั้งที่ 11 นะครับอยู่ที่ 651 คูปองนะครับแล้วก็สุ่มครั้งที่ 12 นะครับจะหมดไปทั้งหมด 1,000 คูปองนะครับก็สรุปเลยนะครับถ้าสมมติคุณ เหมาตู้นะครับได้ทั้งหมด 3 skin เนี่ยคุณจะต้องเสียหมายถึงว่าคุณต้องเสียทั้งหมด 1,000 คูปองนะครับแล้วก็ได้มา 3 skin ได้ skin อ้อยแล้วก็ skin ก็เน็ตเนี่ยเลือก 1 อย่างนะครับแล้วก็เลือก 1 อย่างแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะ rare นะ สำหรับผมกิจกรรมนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ1,000 คูปองได้มา 3 skin แต่ถ้าเอามา skin เดียวเนี่ยผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับถ้า skin เดียวเนี่ยอยู่ที่ 400 คูปอง 2 skin อยู่ที่ 600แต่ 3 skin อยู่ที่ 1,000 เอา 3 skin ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยบางคนเขาไม่มี skin นะเนาะก็อยู่ที่ความ แบบว่าแต่ละคนนะว่าแต่ละคนมี skin พวกนี้หรือยังนะครับถ้ามี skin พวกนี้ ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ skin เนี่ยก็คืออ้อยเนี่ยก็คือคุณก็จัดเลยนะครับเพราะว่าในการกิจกรรมเนี่ย skin ของอ้อยเนี่ยก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการเปิดช่องเนาะก็จะเสียเยอะกว่าตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเสียน้อยลงแล้วแหละแถมได้มาอีก2 skin เพิ่มอีกก็กิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับวันนี้ก็จะไม่ได้สุ่มให้ดูนะขอโทษด้วยแต่ว่ามาบอกอย่างน้อยผมก็มาบอกทุกคนนะว่า เสียทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับผมก็จะถือว่ากิจกรรมนี้จบแล้วนะแต่ผมจะพาทุกคนนะไปดู skin ทั้ง skin ของอ้อย skin ของ เอเดนดอร์ skin ของ คิวเลน skin ของอามิลี่แล้วก็ skin ของเซฟิตนะครับว่ามันสวยงามเพียงใดน่าเติมหรือเปล่าเพื่อที่บอกกับการตัดสินใจของทุกคนนะครับว่าตัวนี้หรือไม่นะครับถ้าใครไม่อยากดูต่อนะครับก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากดู skin ต่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับโอเคไปกันเลย let's go มาเปิดกันที่ skin แรกกันเลยคือ Emerald Golden Claw RLE นั่นเองนะครับรูปแบบการเปิดตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบว่าแนวทองทองนะฮะเอฟเฟกต์ skill นะฮะ ไม่รู้ว่าย้อมแมวหรือเปล่านะต้องมาดู นี่เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะ อันนี้เป็น skill passive skill นะครับ เป็นแนวทองทองนะครับ อันนี้เป็น skill 1 Dragon Slash นี่ อันนี้เป็น skill 2นะครับ skill Dragon Claw นะครับ เป็นแบบว่าคล้ายๆกับพวก skin พวกเอลสุพวก เอลสุอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ Dragon Chant นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบของ skin นะครับจะเป็นแนวทองทองนะครับ โดย skin พวก ทองทองเนี่ยก็จะมีทั้งเอลสุก็มีคิวเลนก็มีนะครับแนวทองทองพวกเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยครับ let's go และนี่เนี่ยเป็น skin Darwin Secret Investigator เอเลนดอร์นั่นเองนะครับ เปิดตัว oh my god นะครับ รูปแบบการเปิดตัวนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบว่าแนวสีเขียวไซเบอร์นะฮะ นี่เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะ เป็นแบบว่ามีสะเก็ดสะเก็ดด้วยนะครับ อันนี้เป็น skill หนึ่งอุ้ยทำไมสวย <laughs> สงสัยในเกมที่ผมเห็นไม่สวยเพราะผมปรับภาพ low ได้เลยอันนี้เป็น skill สองนะครับ เป็นแบบว่าผีเสื้อนะครับเอเลนดอร์เนี่ยมันจะมี skill ใหม่มาแล้วนะ ไม่รู้มาวันไหนนะครับ อันนี้เป็น ultimate skill นะครับ อะไรวะเนี่ย เป็นแบบผีเสื้อไซเบอร์นะครับ ก็จะมานี่นะสำหรับ skin เอเลนดอร์เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย let's go และนี่นะก็คือ skin Sanguine Rogue คิวเลนนั่นเองนะครับ ก็เป็นราคาในราคา skin ในราคาประมาณ 400ถึง600 คูปองนะฮะได้แน่นอน นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดา จงเจงจงเจงเป็นแนวสีแดงๆนะครับ skill หนึ่งอุ้ยเป็นแบบแนวแดงๆนะ ชุงชิงชุงชิงถือว่าสวยอยู่เด้อ สวยอยู่ครับ เป็น skill สองอุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ้ย งามเฉย สวยเฉย skin นี้ นี่เป็น ultimate skill นะครับ ปาดงามคัก ปาดงามคักว่ะ งามคักหลายนะฮะ ก็จะมานี้นะสำหรับ skin คิวเลนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย let's go และนี่นะก็คือ skin Goddess of Luck อ m มลี่นี่นะครับ รูปแบบการเปิดตัวนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ข้างหลังนี่คือ Club Entrance ทางเข้าคลับ <laughs> เป็นบอดี้การ์ดเลยทำไมแต่งตัวสวยจังฮะ โห เซ็ตผมไปทีเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับ นี่ดูดูดูความ cool ความ cool ต่อไปเป็น skill หนึ่งอุ้ยปลาไพ่ว่ะปลาไพ่ปอกเบ้งครับปลาไพ่ปอกเด้ง เป็น skill 2นะครับ ปักตีธรรมดาด้วยนะครับ ปึ้งปึ้งแล้วก็เตะชวบ แหมเป็นแนวเหลืองๆมันจะลดๆไปมาอันนี้จะเป็น skill นี่ อันน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ultimate พอกด ultimate skill แล้ว skill สวยขึ้นมาทันทีทันใดแล้วครับ โอเค เป็นแบบว่าโอ้ ก็พอเปิด ultimate skill เนี่ยดูสวยขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ ultimate skill เฮ้ยสำหรับ skin ของเอมิลี่เดี๋ยวไปดู skin ต่อไปกันเลย let's go และนี่นะ skin สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วก็คือ Nether Emissary เซฟิตนั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห แนวเขียวๆนะฮะ โอ้โห ชุดแบบว่าโล้นๆไปหน่อย นี่เอฟเฟกต์ธรรมดานะครับ เป็นแนวเขียวๆนะ อุ้ย เฮ้ย สวยเฉย โอ้โห skill 1มันแหวกมหาสมุทร skill 2เฮ้ย มันคืองามแต่ละหัน ปาดคัก อันนี้ ultimate skill เฮ้ย เฮ้ย สวยหมดเลย นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของNether Emissary Cephis นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ใน 3 skin อยู่ในราคา 3,000 คูปองสำหรับผมนะคิดว่าใช่ไหมคุ้มว่ะ คุ้มนะ 1,000 คูปอง ไม่ใช่ 3,000 คูปอง 1,000 คูปองนะครับ ก็ได้มาทั้ง skin 3 skin เลือกเอาอะสำหรับผมผมคิดว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลย skin แต่ละ skin เนี่ยมีเอฟเฟกต์ skill สวยเลยทีเดียวนะครับ น่าเติมมากๆนะครับ ถ้าใครเติมก็ อยากเติมก็ไปจัดเลยครับ 1,000 คูปอง 3 skin เท่านั้นตกละ skin ละ300 กว่า 330 คูปองประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครเติมหรือไม่เติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิป2บ๊ายบายจ้ะเจอกัน